ไอ้ไอ้ลูกบอกว่า ที่หลวงพ่อบอกว่าวิทยาศาสตร์ ไอ้วิศวะเป็นวิทยาศาสตร์ลูกบอกว่า วิทยาศาสตร์ขอขอคารวะ
แต่ละพุทธศาสตร์ก็บอก
ขอ เออ วิทยาศาสตร์ขอคารวะคนบอกว่าคนอธิบายก็ได้เห็นบางทีเนาะ
เออ เออ
อืม แล้วแล้ว
จังซั่นแต่มันอธิบายบ่ได้ กลับไปก็ของเฮ็ดเอง
แม่นค่ะ ไอ้ไอ้ไอ้เฮ็ดเฮ็ดอยู่น้ำหมู่เฮ็ดอยู่น้ำครูฝึกอ่ะ
อืม
เพิ่นอาจจะเครียดเพิ่นอาจจะวางกดดัน
แม่นนั่นแหละ
วันนี้เอาเอาให้เพิ่นไปเฮ็ดอยู่
ต่างหาก
บนบนกุฏของเพิ่น
เออเฮ็ดเล่นๆบัดนี้
เสร็จแล้วบัดนี้เพิ่นเพิ่นก็จับคำหลวงพ่อได้ว่าให้หายใจการหายใจอ่ะ
เข้า อืมอืม
เสร็จแล้วแล้วก็ครูเพิ่นก็บอกว่าฝึกฝึกจังซี่เพิ่นก็เลย ก็ลองลองไปเฮ็ดเบิ่งแล้วเพิ่นก็ขึ้นไปเทิงกุฏเพิ่นก็เฮ็ด อ่ะเพิ่นก็เลยบอกว่า ของเพิ่นออกสามรอบแล้วว่า <laughs> ดีใจ ปลื้มปลื้มปิติ
เออเฮ็ดจังซั่น
ก็เลยบอกว่าเออ มันมันเกี่ยวกันกับ ปิติว่าหลวงพ่อ
เกี่ยวกับในขณะนั้นจิตว่าง มันจึงออกถ้าไม่ว่างมันบ่ออกแต่ว่าความว่างที่มันสั่นเกินไปจนเราจับมันบ่ได้เลย นั่นแหละจิตว่างเป็นแบบนั้น มันอธิบายบ่ได้เด่นในระหว่างความว่าง รับเด้อ ที่หลวงพ่อเคยบอกอยู่ดูพวกเจ้าวาดภาพอากาศได้อยู่บ่มันบ่มีรูปร่างตัวตนจิตว่างกับแบบเดียวกัน มันชั่วขณะ เร็วเกินจนเราบ่อาจสามารถอธิบายได้ ช่วงใดที่ว่าง เหมือนกับเผลอเผลอเราออก เออถ้าเราตั้งใจบ่ออก เผลอเราออก เผลอนั่นคือว่างแล้วตอนนั้น มันออกได้จังใดได้บัดนี้หาวิธีอธิบายกับตัวเอง เพราะว่าตัวเองจับเองพันเองกับมือถ้าออก คือบ่ออกทั้งเบิดคือมาออกแค่นี้นะ หา อะไรจิตมัน เวลามันว่างมันว่างแบบเฮาเฮาบ่ฮู้บ่ฮู้เลยว่าว่างเป็นแบบใด เพราะมันเร็วเกิน หลวงพ่ออธิบายได้อยู่ว่ามันว่างมันจึงออก แต่ว่าตัวเฮาเองเป็นเองอธิบายว่าทันใดตอน เอาของที่ เอาของที่ใหญ่ขึ้นฝึกเล่นๆคำๆไปใช้ผ้าพื้นเดียวบัด เอาเป็นปากกาก็ได้เอาเป็นอย่างที่ปลอกแกแลนี่ ทำเฮ็ดทดลองด้วยตนเอง นิ่งๆเฉยๆช่วงที่มันเผลอแล้วมันจะออกเอง เป็นปากกาหรือเป็นอิหยังก็ได้นะ เขาเฮ็ดออกง่ายกล้องบักง่ายง่ายกว่านี้ เขาเอาผ้ารุ่นที่พันพันพันแล้วเขาก็เฮ็ด เออเขาก็นั่งคมเล่นไปเล่นมา เออ เปิดผ้าออกตกใจยังไงไงปานนี้ก็ออกได้ เออนั่นแหละ วิธีฝึกจิต เฮ็ดเล่นเล่นไปเล่นมาเธอหน้า มันจับจุดได้อ๋อคือสิ่งนี้เองแต่ว่าอธิบายบ่ได้ <laughs> คือพระ มันต้องมาไกลๆคือพระ
หลวงพ่อคือ
มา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 พี่
ไปไปไป
เพราะอันนี้ต้อง อธิบายให้ฟังก่อน หันหน้าไปทางพุ่นเหมือนกันนี่เอาแขนนี่ตั้งวางเลย นี่คือกระดูกนี่นี่คือกระดูกข้อต่อตรงนี้เอาสิเวลาแตะนี่เอาสิแตะอยู่แค่นี้ แต่เขาสิใส่นิ้วกลาง ใส่ของมือไผมือมัน แต่แค่นี้แหละเขาก็สูดไปโลดมือมันติดจดบ่ขนาด นี่หลวงพ่อก็แตะเหมือนกันกระดูกเหมือนกัน ใส่นิ้วกลางเด้อ คือไปปึ๊บมันถึงมาจุดนี้เอาคือไป เออได้เหมือนกันเอาให้ไปมันคล่องซะก่อนที่แรกมันกับ อาจจะบ่ทันคล่องบ่ทันได้จอดตลอดนะเก็บไป เออ
นิ้วนิ้วกลางหรือหลวงพ่อ
ใส่นิ้วกลาง
นิ้ว
กลางกับกลางเออมันก็ได้แล้ว ที่นี่เขาจะพูดว่าเขามีกำลังจิตหรือบ่มี อย่าตั้งใจกันไปอยู่นี่อย่าเพิ่งไป
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่ามาเต็บ
ธรรมดาเขาจะเห็นให้ของมันขลังหรือของมันมีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ จากกำลังจิตของเจ้าของเองให้ใส่กำลังจิตเจ้าของเอง หลวงพ่อก็ให้จับเอาเองคือเก่าเด้อแม่หลวงพ่อเฮ็ดให้เดี๋ยวสิว่านั่นอันนี้เนาะ เนี่ย เอาเฮาวางไว้เนาะเนี่ย เฮาก็คือเหมือนเดิมอีกทีนึงปึ๊บ มันก็ถึงเห็นบ่ล่ะที่นี่เฮา เฮาต้องการแค่ว่าให้มันมีอานุภาพว่าจะให้คืบถึง แต่บ่ท่านเข้าใจใส่คำนะโมพุทธัสสะเราว่างไว้นี่ตามธรรมดาเฮาคือเป็นที่นั่นเนาะ เออบัดนี้หลวงพ่อใส่วิธีนี่เหมือนเดิมบ่ได้คืดบ่ได้ตูดหยัง มันบ่อาจสามารถที่ข้ามไปถึงตรงนี้ได้ ตัวนี้ตัวเองเฮ็ดเองบัดนี้
นะโมพุทธัสสะ
นะโมพุทธัสสะ
อืมมันสิมันสิบ่ไปถึงดอกแต่แต่เขามีกำลังจิต มันบ่ไปถึงขอนั่นเด้
ลองทำ
เออ
นะโมพุทธัสสะ
บ่ไปดอก นั่นแปลกบ่ล่ะ
ลองเอาออกก่อนลองเอาออกดิ
เอาเอาออกเออเอาออก
เอาออกนี่เอาออกแล้วก็คืบ
แล้วก็คือบัดนี้ ปึ๊บ ไปถึงข้อนั้นนั่นวะ
ครับ
ถึงข้อสุดท้ายตัวนี้เขาจับเขาจับปั๊บหมดนะโมพุทธัสสะจับก้อนหินใส่ แล้วก็เพื่อด้วยตัวเองบัดนี้มันบ่มันบ่ขามเด้
นะโมพุทธัสสะ
มันบ่ขามดอกถ้ามีกำลังจิตแล้วนั่นนั่นแปลกบ่ล่ะ <laughs> ไปบัดนี้ แปลกบ่ล่ะ
ได้
ตัวเองเฮ็ดเองบ่ แค่ก้อนหินมันก็ยังได้ ที่เขาไปเห็นเขาสวดยัด สวดสมโภชสวดอันนั้นอันนี้ โอ้ยเขาตัว
ลูกอยากร้อง
ของเฮาใส่กำลัง
ลูกอยากร้องอ่ะ
นึกเอาซื่อๆมันก็ได้นั่น
หลวงพ่อฝันเห็นหลวงพ่อ
โอ้ยไปหัดเฮ็ดอยู่เจ้าของผู้เดียวก็ได้ เอ้าแต่เฮ็ด <laughs> ก็ไปฝึกอ่ะ เนี่ยอันที่สองได้แล้วนี่จักบ่ละบาด
เอาเอาไปเอาไปตรงไหนหลวงพ่อตรงตรงนี้
ว่าแม่นเดี๋ยวคือเมื่อสักก่อน เออบัดนี้สอนขึ้นบัดนี้ เออ เออนั่นแหละ
นะโม
เออใส่ข้อที่สอง มันมันบ่ได้ถึงกันบ่น่ะ <laughs> มันบ่ข้ามถึงข้อนั้นได้ผู้นี้เรียกก็รู้ตัวของมันมี
อ้าว
มันมีกำลังจิตอยู่แล้วแหม
ตรงนี้
เออเอาเอาเฮ็ดไปถึงข้อสุดท้ายปึ๊บ นั่นนั่นบ่ล่ะ
เอาเอานะ
เอาเอาไม้เอาอธิษฐานจิตลง
นะโมพุทธัสสะ
เออเอา มีกำลังจิตอยู่แล้วมันบ่ข้ามดอก เอาบืนใส่มันก็บ่ข้ามไปดอก แปลกบ่ล่ะ <laughs> ก็จังซั่นแล้ว
เฮ็ดจั่งใดก็บ่ผ่าน
แต่ แต่ว่าข้ามแต่ของเฮ็ดเองทำได้เนาะ
อืม
<laughs> นั่นแหละสองแขนงแล้วเอาไปเป็นเครื่องเล่น แปลกว่าล่ะ
บ่ได้เฮ็ดหยังเลยเนาะ
เอากันนั้นแล้ว ก็ยังว่าวิทยาศาสตร์มันอธิบายว่าได้ดอก ตัวเองเฮ็ดเองทำเด้บ่แม่นผู้อื่นเฮ็ดเนาะ เดี๋ยวมีแล้วแปลกๆจังซี่ นี่เราเอิ้นกำลังจิตก็ดี กำลังจิตคือว่าเฮาสิเฮ็ดวัตถุอะไรนึงเป็นของ เมตตา หรือว่าเป็นให้มันมีฤทธิ์มีเดชเพื่อปกป้องคุ้มครองเฮ็ดได้เบิด คนที่มันมีกำลังจิตแล้ว คนสามารถอธิษฐานจิตอธิษฐานฤทธิ์ได้แล้วมันได้ทั้งนั้นเด้ ที่เขาเจ้าเป็นหยัง บางที่ไปขอเฮ็ดรูปเหรียญหลวงปู่หลวงตาเขาเจ้าบ่ให้เฮ็ดเขาเจ้าไปแอบเฮ็ด เขาจะไป แอบ
ลักเฮ็ด
ลักเฮ็ดลักเฮ็ดแล้วก็จังทำท่าเอามาหั่นนะแบบ โอ้ยได้เฮ็ดมาแล้วขาน้อยเฮ็ดจังไดบัดนี้เดี๋ยวเบิ่งก็คือโอ้ยเพิ่นก็มือไปตบเอาไปแจกกันจังซี่นะ
โอ้
ส่ำนั้น
อันนี้ใช่ไหมไอ้
เอออันคืออันนี้เฮาเฮ็ดเดี๋ยวนี้เอาไปแจกกัน ขอให้เพิ่นแตะเถอะหน้าของเพิ่นมีกำลังอยู่แล้วเห็นบ่ล่ะเพิ่นก็มีกำลังจิตกำลังฤทธิ์เดชของเพิ่นอยู่แล้ว เออนั่นแหละเขาเจ้าหัวดี หลักไข่หลวงปู่หลวงตา
โอ้เอามาแล้วก็สิเฮ็ดมาแล้ว
เออเฮ็ดมาแล้วเฮ็ดได้สัญญาเอาถิ่มก็เอาบ่ได้ เขาเจ้าย่านบาป <laughs> นั่นแหละเขาเจ้าแอบเฮ็ด
โอ้ขนลุกเลย
<laughs>
คนคนหัวลุก
ได้ แปลกเป็นแปลก
แปลกนี่ดี
แต่เพื่อเจ้าของเฮ็ดเอาเองเนาะ เขาเฮ็ดเป็นเบิดบ่ต้องไปเหลียวเบิ่งเขา เขาเฮ็ดเป็น นั่นแหละ
อันนี้เขามีกำลังจิตแล้วมันบ่
มี ตะกี้ตะกี้เราเก่งเราเก่งเกินไป แล้วเลยจับจุดอารมณ์บ่ได้ อารมณ์ต้องว่างจริงๆเป็นกลางจริงๆ มันจึงจะสามารถคำว่าอุเบกขาจึงเกิดขึ้นได้ตรงนี้เราเพ่ง เลยหาวิธีเราเล่นให้เราผ่อนคลาย เมื่อเราผ่อนคลายกับของเล่นสิ่งเหล่านี้แล้ว อาจจะเป็นนั่งเผลอๆเพลินๆนึบนึบนึบขึ้นมาเองก็เป็น เลยหาวิธีสรุปกุศโลบายให้หลายๆอย่าง
ไปหาเทศเนาะ
อืมไปหาเทศ ระดับเราจะพาก็รู้แล้ว มันเอาของ เป็นปากกาก็ได้ก็เอาผ้าพื้นใหญ่ขึ้น ถ้ามันผ้าพื้นน้อยซ้ำเก่าก็เอาของขลอดกระแหล่ซ้ำคือก้อนหินนี่ก็ได้ ยังก็ได้ให้เราเฮ็ดเล่นๆกำกำไว้ในมือเจ้าของ หายใจเข้า แล้วก็หายใจออกจังซี่ มันมีช่วงว่างเดือนน้อยๆนึงดอกแต่ออกมาเบิ่งออกหรือว่าออกนะ เล่นไปเล่นมามันหังจับจุดได้ดอก <laughs> เออรู้สึกว่าเราเก่งเราเก่ง เพ่งเกินไป <laughs> อันนี้เขาเอิ้นเกินไป เออ
อยากเกินไป
อืมนั่นแหละอยากเกินไป มันยังสองย่ายเท่าอันนี้
อัน มื้ออื่นลูกว่าจะกลับ
กลับก็กลับเดี๋ยวก็เป็นดอก
ไปหาเทศอยู่บ้านเนาะ
ติดต่อ
แล้วเดือนหน้าว่าถ้าลูกมาก็จะมาตรงกันบ้าน
อืม
ตรงกันบ้าน
เฮ็ดบุญให้หลานชายค่ะ
มันเป็นหยังมันตายสิ
ค่ะ
ขออะไรว่านี่ขอ
เป็น
เฮ้ยขอเป็นหยังประสางสั้น
ต้องพ่อหนูขอกัน ก็เห็นอยู่บ้านเกิดมันก็ศักดิ์สิทธิ์เด้
ง่ายหลาย
เบาดีเลย เอาเลยเด้อ
เออเอาก็เอาไปก็ เอาหลังน้องพอเอาไป ไอ้จะเก่งจะเครียดหลายเดินเป็นหัวหัวเนี่ยผ่อนคลายเนี่ยออกนั่นเลย
เนี่ยครับมืออื่นเหรอคะจ้า จะจะไปใส่บาตรนั่นแหละค่ะ กลับไปแวะ
นี่เทคไอ้นี่อันนึง อันใดที่มันเป็นเย็นๆน่ะลองเอาแต้มๆเอาแต้มๆระหว่างการคิวเล่าเอง วันนี้ก็นั่งกลมๆจังน้อยเดี๋ยวเบิ่งปลายจมูกเราให้สูดลมหายใจเข้าทางปาก สูดลมหายใจเข้าทางปากปากดังพร้อมกันนั่นเราจำเอาความรู้สึกมันสิมันสิมันสิเย็นลึกเข้าข้างในของมันเองเดี๋ยวมันสิจับจุดจับความรู้สึกได้ดอก
หัดเฮ็ดหัดเฮ็ดหัดเฮ็ด
นี่เทคนิคอันนึงเด้อ
หัดเฮ็ดหัดเฮ็ดดิหัดเฮ็ดตัวนี้ อืม
เออนั่นแหละเฮ็ดแค่ปากเงียบๆมัน
ว่า
แล้วมันสิเย็นเข้าไปลึกๆในกระดานหน้าผากเองเดี๋ยวอธิบายบ่ได้นั่นว่าอืมแกนแกนกลางแกนกลางนะให้เราเข้าแกนกลางมันโหลดนะ <laughs> ยังที่มันเย็นๆจะมองบ่หรือยังที่มันเย็นๆหรือวิกยังไงนะ
จ้ะจ้ะ เออจ้ะ
เออเดี๋ยวเอาหลายดอกประมาณปลายนิ้วมือเฮาที่นั่นอันนี้นะ แล้ว สูดไปสูดมาเดี๋ยวเดี๋ยวมันสิจับจุดได้เองดอก นั่นแหละเอาไป ไปเฮ็ด <laughs> อยู่นี่แล้วเก่งเอาไปเฮ็ดทำไม
หรือหรือ หรือจะให้หลวงพ่อจับอีก
เอามาสั่นเอามา
อ่ะจับจับจับ
<laughs> ถือว่าเราถือว่า
โอ้ยยังไม่ได้ถ่ายรูปกับหลวงพ่อเลย
เอวท้ายก็ท้ายถือว่า ฮะ
จับหลวงพ่อจับอีกโอ้ย
มันแก้แนวใดล่ะนี่
จับแล้ว ลองลองพ่อพ่อลองแกะดู
จับหนูก็ยังบ่ได้เปิดเลย
เออเออได้ละได้ละ เอา
หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม ได้แล้ว
เดี๋ยวเพิ่ง
ขอเดี๋ยวสื่อต่อได้ไหม
ไม่ต้องซื้อค่ะ
ตลับนี่จะเอาไปไหมฮะ
ไม่ต้องซื้อให้เลยค่ะ
สาธุสาธุสาธุ
ให้ทั้งตลับเลยค่ะ
มันเย็นหนังหัวหรือยัง พอตอนนั้นเย็นแล้วจังแยกปาก หมายถึงโตตุดใจไปเมื่อกี้ แต่มันเย็นยังแยกปากไปสูดลมหายใจเข้า มันสิเนิบๆเองดอกนะ บางคนก็ใส่เทคนิคนี้ก็มี มีเบิดแล้ว
ผมขย้ำหัวดิ
เรา
โอ้อันนั้นมันจะได้ค่
เราเราเกร็งเราเก่งโพด
คือตัวเก่งมันจะได้คลายไง
มันจะได้คลายออกง่ายไป
จ้ะ
เอาขังไป
โอ้ขังบนบ้านวันนี้แหละ
มันเย็นหน้าผากหรือยัง ถ้าหายใจปกติแล้วก็หายใจวันใดอยู่แล้ว
แม่นแม่น
จังซี่อยู่นั่น มันเก่ง
ถ้าว่าปฏิบัตินี่เพิ่นก็จะขึ้น
อืมอยู่นี่ก็มี
โอ้เนียนเลยหลวงพ่อเนี่ย้
โอ ย
โตเลยแหละเนี่ยเนียนคักๆเลยเนี่ย
แม่ดึงอยู่แม่
หายใจ
เดี๋ยวนี้ผ่อนคลายลงหลายแล้วนี่โอ้ยตะกี้เนาะตะกี้เนาะเป็น นี่ก็มีพระซ้ำ มันเย็นอยู่บ่เดี๋ยวนี้อันนี้ บ่อันอันมันเย็นอยู่บ่นี่
มันมันมันรู้สึกเย็นบ่
มันรู้สึกเย็นหน้าผากบ่
ยังยัง
โอ้มันเย็นเร็วๆนะอันพวก
แต่ก็รู้สึก อันนี้ค่ะ
นวดอยู่กับหมองนวด
อันนี้เย็นไหม
เดี๋ยวออกแสบเลยล่ะ
เอาอันนี้ก็ได้อ่ะ
เออเอาเอาเอาเดี๋ยวกันให้เพิ่นเฮ็ดตัวนี้ก่อนตะวันนวดนวดนะ
เดี๋ยว
อันนี้เย็นค่ะอันนี้เย็นแอลกอฮอล์มั้ง
เอามีหน่อยข้าวเองนะ ตรงมือนะเออจะเอาเองด้วย
อันนั้นเย็นไหม
เออ เอาละเอาละเอาละ วางมือธรรมดานั่นก็เว้ยวางมือค้ำก็ก้มลงอีกน้อย เออเฮ็ดเล่นๆ
หรือนั่งธรรมดานั่งนั่งสบายแล้วหลวงพ่อ
เออ นั่งที่สบายสบาย แต่มันเย็นหัวเย็น หนังหน้าผากเขาแล้วก็สูดลมเข้าไป มันจะตอบรับกับลมข้างใน สูดลมเข้ายาวโลด คือคือโลด รู้สึกได้หรือยังบัด รู้สึกว่าเย็นๆกระดานหน้าผากหรือยัง
เย็นแล้วครับ
เออก็จังซั่น ได้เบิดทุกอย่างนี่เนาะ
รู้สึกเย็นครับ
ผ่อนคลายลง บ่ต้องเฮ็ดข้อน้ำล้มดอก ก้มลงจักหน่อย อย่าปากสูดแตะลมเข้าบ่ต้องบ่ต้องเฮ็ดข้อน้ำลม
เออ เยี่ยมปาก
เออ แล้วเดี๋ยวมันก็จับความรู้สึกตรงนั้นได้เอง เฮ้ยของง่ายๆหมดเลย
ง่ายหลวงพ่อ
แต่เฮาสิรู้จักคำว่าสมาธิเป็นว่าจิตตั้งมั่นสงบท่ามกลางเสียงอึกทึกครึกโครมสงบท่ามกลางความวุ่นวายของโลกแต่เฮาบ่วุ่นวายนำเขาเพราะว่าเฮามันเครื่องอยู่ จิตตั้งมั่นตั้งตรงไหนนี่แหละคำว่าตั้งตรงไหนตั้งตรงกลางระหว่างคิ้วหน้าผากเฮา เขาสิเรียกว่าเรียกว่ากันเฮาเซย เขาก็ไปนำเรื่องของเขามาเว้ามามาคุย มาฝึกจนชินเขาชินเขาชินเขา ไอ้ที่เบกว่าคือว่ากัน ก็เรื่องของเขาเดี๋ยวเนาะ
เปิดเพลงตุ้มตุ้มอยู่
บ่บ่ได้อยากไล่จักเม็ดเพราะว่าเขาบ่คิดเข้ามาที่เขาอยู่พี่
มันอยู่ตรงนี้
แม่นแล้ว ตุ่มไปมันตุ่มตำได เข้าใจแล้วว่าบานนี่
มันมันจะหายใจอยู่อยู่ตรงนี้
เอ อไปบานนี้ไป โอ้ยรุ่นน้ำประสัน รุ่นน้ำไปกัน เออเหมือนเราให้ใจหน้าผากนะถึงแล้ว
ครับ
นั่นแหละ
เดี๋ยว เดี๋ยวมาอีกหลวงพ่อ
เออ
จะเที่ยวขึ้นไปหน้าแล้วบัดนี้เนี่ย
อืมนั่นแหละมานำกันมันเห็นนำกัน ตะกี้มันจะขัดแย้งกัน
แม่นคนละมุม
นั่นแหละกรรมไปขัดขวางเขาเห็นว่า นี่แหละ
เห็นบ่
แม่นปัจจุบันเลยเป็นยาก แล้วเอาผ่อนคลายตอนมานำกันแล้ว
เลยเลยแม่เอาเลยค่ะ
โอ้สาธุผู้ใดของขังเลย
เออไปไปโลด
เอาไปเอาไปแต้มบ้านเนาะ
เออผู้ใดเป็นยากก็เฮ็ดแนวนั้นแหละ
ยี่ห้ออีหยัง
กุหลาบมันหอม
จ้ะจ้ะ
เย็น
สาธุค่ะ
นี่ก็ไปถวายพระเพิ่นซั่น ยานี่
แต้มค่ะค่ะตั้งอยู่บ้าน
พอมียาที่ยัง
แก้ไอแก้ไอแก้ข้อง ตัวนี้เป็นอาหารเสริมดี